รายการนี้คือรายการในการรับชมสามารถรับชมได้ทุกวัย
ฝนตกแล้วครับมื้อนี้ครับ อากาศเย็นเลยอบอ้าวมาหมดวันเนาะ แต่ตอนนี้ยามค่ำฝนก็ตกแล้วครับ เวลาประมาณทุ่มกว่าๆนี่แหละครับ อากาศเย็นดีมากเลย มานั่งอยู่หน้าบ้านมาชมวิวบรรยากาศยามฝนตกยามค่ำมื้อนี้ครับผม โอ้ สุนทรีสุนทรี ถึงอยู่ไหนก็ไม่สู้เหมือนอยู่บ้านเรานะครับ เย็นกายสบายใจ นี่แหละครับ สดชื่นสดชื่นมากๆครับผม หน้าฝนมาพอมีน้ำลงมา พอให้เขางอกงามเนาะครับผม นี่แหละครับ วิถีบ้านนอกบ้านนาวิถีลูกชาวนา อาชีพชาวนาอย่างเรานะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
มาแล้วมาแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มากินแกงฟักแฟงใส่ปลาทูเนาะครับผม เพราะว่าแกงเมื่อวานนี่ก็แกงมาแล้วเนาะหม้อใหญ่ๆแต่นี่ก็เหลือแบ่งไว้กินมื้อนี้เนาะครับนี่เอามาอุ่นครับ โอ้โหมาอุ่นให้น้ำเดือดพล่านๆใส่ใบอีตู ลงไปเพิ่มเพื่อได้กลิ่นหอมจะได้ชวนหิวเนาะครับ นี่เท่านี้ก็ร้อน พอดีแล้วครับนี่ พร้อมอยู่พร้อมกิน พร้อมเทใส่ถ้วยใส่ชาม กินแซ่บๆนัวๆของชอบของมักครับนี่แกงฟักแฟงใส่ปลาทูนี่ครับนี่ก็ใบอีตูหรือว่าใบแมงลักนี่กินหอมๆ กินมื้อไหนก็แซ่บมื้อนั้นยามหิวยามอยากมื้อนี้ครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อย พร้อมมาเทใส่ถ้วยใส่ชาม นี่แหละครับน้ำอ้อยอ้อยไม่ต้องเยอะ อืมเท่านี้ก็สุดยอดแห่งความแซ่บแล้วครับ อือหือชิ้นปลาทูเยอะมากเลย เต็มถ้วยเต็มชามไอความร้อนกลิ่นหอมหวนชวนหิวมากๆนี่แหละของแซ่บของมักครับ เท่านี้ยังไม่สะใจ ต้อง เติมแต่งลงไปด้วยใบอีตู่สดๆลงไปเพิ่มความหอมขึ้นมาจัดแต่งสีสันให้น่ารับประทานนะครับ นุ่นแล้ว ว้าว แจ่มแจ่ม น่ากินน่าอยู่ไอความร้อนระหุยขึ้นมาเลย นี่แหละครับ หิวยามไหนกินแซ่บมื้อนั้นไม่มีคำติ ของแซ่บของนัวของชอบของอยากกินมาตั้งแต่เด็กแต่น้อย สูตรเมนูบ้านๆมื้อนี้ แจ่มแจ่ม ตลอดกาล แซ่บตลอดกาลครับผม มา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 กินอยู่กินแซ่บนำกันครับ มาครับผมจัดวางลงโต๊ะ กินข้าวพร้อมรับประทาน ร้อนๆ กินกับข้าวสวย ข้าวสวยข้าวเจ้าข้าวมะลิ โอ้โห นี่แหละครับ แซ่บนัวมากๆมากินมาอยู่มากินให้มีเรี่ยวมีแรง กินให้อยู่เต็มอิ่มเต็มกิน จะได้มีแรง ทำงานต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับผมนี่แหละครับผม อาหารกับข้าวยามเย็นมื้อนี้แซ่บนัวนำกันนะครับ มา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 ชวนหิวชวนกิน กินแซ่บแซ่บนัวนัว มีความสุขไปด้วยกันครับมื้อนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง